ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับดิฉันหมอลำเพชรา พระธาตุขามแก่น จงอางคร่างสอดแจ้งนะคะ คุณผู้ชมค่ะนะคะ ตอนนี้ก็ยังคงอยู่โรงพยาบาลคือเก่าค่ะ อันนี้คือบริเวณหน้าห้องนะคะ หน้าห้องพักห้องกักโตแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะนะคะ ก็จะมาขอบพระคุณนะคะ อันดับแรกต้องกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน แฟนคลับแฟนเพลงนะคะ ที่ทักเข้ามาทางอินบ็อกซ์นะคะ ช่องอินบ็อกซ์เฟซบุ๊กธีรเดช ศรีชัย หรือเฟซบุ๊กของจงอางเองนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณค่ะ แล้วก็ทั้งช่องติ๊กต็อก ทั้งช่องยูทูบนะคะ เป็นสำคัญนะคะ ช่องยูทูบหมอลำเพชราจงอางนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณค่ะ ที่พี่น้องไถ่ถามอาการเข้ามานะคะ ว่าเป็นจั่งใด เป็นตาได้ออกโรงพยาบาลง่ายบ่นะคะ อาการดีขึ้นบ่หรือจั่งใดนะคะ อันนี้จงอางก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะคะ พี่น้องขานะคะ ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นค่ะนะคะ ซึ่งคุณหมอเพิ่นก็แจ้งแล้วว่าอาการดีขึ้น แต่ว่าก็ยังคงต้องติดตามแล้วก็อยู่โรงพยาบาลอีกนะคะ เพื่อที่จะดูอาการนะคะ เพราะว่าเชื้อนะ คือเชื้อโควิดนะมันลงปอดนะคะ ลงปอดแต่ก็บ่ถือว่ากับลงหลายนะคะ ก็ลงปอดค่ะ แต่ก็ในความรู้สึกก็ยังสู้อยู่ค่ะนะคะ สู้สุดใจค่ะ สู้พี่น้องค่ะ สู้มาก สู้คัก สู้แฮงนะคะ บ่หวั่นบ่ไหวดอกค่ะ บ่เป็นหยังดอกค่ะ เนาะ มันเป็นสัจธรรมค่ะ คนเฮานี่ห้ามหยังก็ห้ามได้ แต่ว่าห้ามสี่อย่างบ่ได้ คือห้ามเกิด ห้ามแก่ ห้ามเจ็บ ห้ามตาย เพราะฉะนั้นแล้วก็เอาธรรมะค่ะ สู้กันนะคะ ถามว่าร่างกายปกติบ่ ก็บ่ปกติดอกค่ะ เพราะว่าในส่วนที่มันสึกหรอไปแล้ว ในส่วนที่มัน เอิ้นว่าผุพังไปแล้ว ผุกร่อนไปแล้วในร่างกาย มันก็จะมีความรู้สึกว่ามันดรอปลง บ่คือตอนที่ยังบ่ทันได้เป็นนะคะ ตอนที่ยังบ่เป็นนี่คือแข็งแรง รู้สึกว่าแข็งแรงดี หายใจก็แบบว่า หายใจได้ลึก แต่ตอนนี้คือหายใจได้นิดเดียว แผ่วเบา คือมันหายใจเข้าไปแล้วก็ คือเป็นบ่ทั่วปอดแหมพี่น้อง ก็เป็นบ่ทั่วปอดปานใด ก็บ่เป็นหยังค่ะ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ ก็ต้องอยู่ต่อไป บ่ไหวหวั่นและบ่ท้อแท้ดอกค่ะพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณเด้อค่ะ ยังสู้ค่ะ สู้มาก สู้มาก สู้แฮง สู้คักอีหลีนะคะ ซึ่งอาการต่างๆที่ผ่านมานะคะ บ่ว่าจะเป็นอาการไข้ อาการปวดหัว ตัวร้อนเป็นไข้ปวด <coughs> ศีรษะ หรือว่าอาการไอ หรือว่าอาการเจ็บคอต่างๆนะคะ กะทุเลาเบาบาง หายไปแทบจะหมดแล้วค่ะ มีตั้งแต่อาการคัดจมูกนิดหน่อยนะคะ ยังมันตันดังอยู่ ยังมีตันดังอยู่ คือหายใจบ่ค่อย คือบ่เต็มโพรงจมูกนะ ว่าง่ายๆค่ะ นะคะ บ่รู้ว่ามันสิไปทำลายส่วนใดหรือส่วนหยังต่างๆนะคะ ปกติจะบ่เคยมีอาการแบบว่าคัดจมูกหรือเป็นหวัดโดนปานนี้นะคะ อันนี้ก็ยังคงมีอยู่นะคะ แต่ว่าอาการอื่นๆก็ค่อนข้างจะปกติแล้ว ต้องให้คุณหมอรอวินิจฉัยแล้วก็แปลผลแล้วก็เบิ่งอาการอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ซึ่งคุณหมอก็เจาะเลือดสองเทื่อแล้ว เอ็กซเรย์ปอดสองเทื่อแล้วนะคะ เทื่อที่แรกคุณหมอบอกว่าเชื้อลงปอดนะคะ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับลงเยอะ ซึ่งเจ้าของก็บ่แข็งแรงอยู่แล้ว ต้องมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว คือไวรัสบีอยู่แล้ว แล้วก็เนื้องอกตับอยู่แล้วเนาะค่ะ เป็นเนื้องอกตับอยู่แล้ว ก็บ่แข็งแรงปานใด 100 เปอร์เซ็นต์นะคะ บัดนี้ก็มาบวกเข้าอีก ก็เลย ช่วงนี้ก็ความแข็งแรงก็อาจจะลดลงไปจาก 100 เปอร์เซ็นต์เต็มนะคะ อันโรคเก่าก็เอาไปแล้ว เหลืออยู่ 80 อันโรคใหม่ก็มาเอาไปอีก 80 อันโรคใหม่ก็มาเอาไปอีก 20 อันโรคเก่าเอาไป 20 โรคใหม่มาอีก 20 ก็เหลืออยู่ประมาณ 60 เปอร์เซ็นต์ค่ะ ความแข็งแรงของร่างกายก็สิเหลืออยู่ประมาณ 60 เปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ว่าใจเนี่ย แข็งแรง 100 เปอร์เซ็นต์ค่ะ ใจยังคงเต็มร้อยคือเก่าค่ะ แม้นหนักกว่านี้ก็เต็มร้อยคือเก่าค่ะ เพราะว่าปล่อยวางแล้วค่ะ ปล่อยให้มันวางไป ปล่อยให้มันผ่านไปนะคะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด อะไรจะเป็นมันก็ต้องเป็น เพราะฉะนั้นอย่ากลัวอย่าย้าน ผู้ที่บ่เป็นก็อย่าย้าน ผู้ที่เป็นแล้วก็อย่าย้าน ผู้ที่กำลังสิเป็นก็อย่าย้าน เพราะว่าตอนนี้ก็โรคค่อนข้างที่จะจางไปแล้ว สังเกต 2-3 มื้อมานี่บ่มีผู้ป่วยเพิ่ม 2 3 4 มื้อมานี่บ่มีผู้ป่วยเพิ่มค่ะ อยู่โรงพยาบาลนะคะ ในกรณีนี้ ซึ่งปกติแล้วจะต้องย้ายออกไปอยู่โรงพยาบาลสนาม แต่ตอนนี้น้องๆ สู่ผู้สู่คนที่ติดก่อนน่ะ ได้ออกโรงพยาบาลหมดซุคนแล้ว ปลอดภัยหมดทุกคนแล้ว ปกติ หายเป็นปกติหมดทุกคนแล้วนะคะ เหลืออยู่นี่แค่น้องอุ้ม น้องอุ้มสิออกมื้อนี้นะคะ เหลืออยู่นี่แค่น้องแดน จงอาง แม่แตง แล้วก็พี่อุ้ม อีกผู้หนึ่ง แล้วก็บ้านดอนแคนคือกัน เหลืออยู่นี่แค่ห้าคนค่ะ หกกับน้องอุ้ม น้องอุ้มจะได้ออกมื้อนี้นะคะ เหลืออยู่นี่แค่ห้าคนเท่านั้นค่ะ แล้วก็บ่มีผู้ป่วยมาเพิ่ม บ่มีคนไข้มาเพิ่มเนาะ แสดงว่ามันก็จะหายไปแล้วล่ะค่ะ มันจะหายไปแล้ว คือพวกหนูนี่ติด อาจจะติดเฟสสุดท้ายนะคะ อาจจะเป็นรอบสุดท้ายนะคะ ของเชื้อโรคล็อตนี้ รอบนี้นะคะ พวกที่ติดรอบแรกก็หายหมดปกติแล้ว พวกที่ติดรอบสองก็ออกโรงพยาบาลแล้ว พวกนี้คือพวกรอบสาม รอบสามหมายถึงว่าอาทิตย์ที่เชื้อมันบ่มเพาะประมาณ 3 อาทิตย์นี่แหละค่ะ อาทิตย์แรกคือมันระบาด อาทิตย์ที่สองคือมันร้ายแรง คือมันแตกไข่ ส่วนอาทิตย์ที่สามคือเก็บตก คือพวกเก็บตกแล้วนี่ค่ะ รุ่นนี้คือรุ่นสาวจงอางนี่คือรุ่นเก็บตกของเชื้อแล้วค่ะ ของเชื้อในรอบนี้แล้ว โอไมครอนนี่ค่ะ นอกนั้นก็บ่มีมาเพิ่มค่ะ คนไข้บ่มีมาเพิ่ม ผู้ป่วยบ่มีมาเพิ่ม ก็แสดงว่าคุณหมอเพิ่นควบคุมได้ 100 เปอร์เซ็นต์นะคะ เพิ่นตรวจ เพิ่นควบคุมได้ 100 เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ คือผู้ติดเชื้อก็ปฏิบัติตัวดีทุกผู้ทุกคนนะคะ ทุกคนก็ปฏิบัติตัวดีตามคุณหมอหมด บ่มีผู้ใดเก่งท่อหมอค่ะ นะคะ หมอว่าเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะค่ะ นำคุณหมอหมดนะคะ เห็นบ่คะนี่ วัดชีพจร วัดความดัน วัดหยังต่างๆ เนี่ย ทุกๆ 4 ชั่วโมงค่ะ ชีพจรก็ดีแล้วนะคะ ออกซิเจนก็ดีแล้ว อิหยังต่างๆ ในร่างกายก็ปกติหมดแล้ว แต่ว่าก็ต้องรอคุณหมอประเมินอีกเทื่อหนึ่ง เห็นบ่คะ 99 ออกซิเจนคือ 99 98 แล้วก็ชีพจรคือ 81 ครั้งต่อนาทีนะคะ ออกซิเจนคือ 98 ชีพจรคือ 81 ครั้งต่อนาทีนะคะ ไข้ก็หมดแล้วเนาะค่ะ อันนี้จะวัดไข้ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไข้ก็บ่มีแล้วล่ะค่ะ มีตั้งแต่อาการคัดจมูกเท่านั้นล่ะค่ะ ที่แบบว่ายังคงหลงเหลืออยู่นิดๆ หน่อยๆ ที่มันบ่หมดไปซะเลย มันบ่สะอาด มันบ่เกลี้ยงไปซะเลยนะคะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวหลังจากออกโรงพยาบาลแล้วก็อาจจะกลับไปกักตัวนะคะ อยู่บ้าน ไปกักตัวอยู่บ้าน อยู่กับธรรมชาติจักอาทิตย์หนึ่งหรือ 2 อาทิตย์นะคะ จั่งค่อยจะกลับมาบ้านพักเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะบ่เห็นสาวจงอางถ่ายคลิปหรือว่าไลฟ์สดในบ้านพักเด้อค่ะ เพราะว่าบ่อยากเข้าไป อาจจะมีเชื้อตกค้างอยู่ บ่อยากเอาไปแพร่พันธุ์ให้หมู่นะคะ 36.8 ค่ะ อุณหภูมิ 36.8 นะคะ ก็บ่อยากเอาเชื้อไปแพร่พันธุ์ให้หมู่ หรือว่าไปรับเชื้อจากบริเวณนั้นมาเพิ่มเติมเนาะ เพราะว่าอาจจะมีเชื้อที่หลงเหลืออยู่นะคะ หรืออาจจะมีเชื้อติดตัวเฮาไปกระจายให้หมู่ ก็เลยจะกลับบ้านค่ะ หลังจากนี้นะคะ หลังจากออกจากโรงพยาบาล ก็ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฮักพี่น้องสู่ผู้สู่คน ดูแลสุขภาพสู่ผู้สู่คนก็แล้วกันค่ะ ขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสู่ผู้สู่คนค่ะ พี่น้องค่ะ ดูแลสุขภาพสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ ให้ร่ำๆ รวยๆ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกมาลัยน้ำใจ มาลัยออนไลน์ ที่ส่งค่ายาค่ารักษามาให้ ก็ขอบพระคุณทุกๆ ท่านค่ะ ขอบพระคุณค่ะ